วิธีแก้ประตูบานพับเป็นบานเลื่อนนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยนะครับ ผมอันนี้ผมทำให้ดูเลยนะครับ ช่างบ้านๆช่างพื้นๆอย่างเรา <laughs> มาดูกันนะครับ มันก็โอเคอยู่นะครับ ผมมาชมกันเลยครับ ผมดีดีสวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องประตูห้องน้ำนะครับ ประตูปิดเปิดนะครับ มันปิดมาชนนี่มันแคบห้องน้ำเล็กนะครับ ผมอย่างชนสุขภัณฑ์อะไรเงี้ยจะปรับเปลี่ยนเป็น ประตูบานเดิมนะฮะบานเดิมแต่ใช้เป็นมามา <laughs> ดี ไอ วาย เป็นบานเลื่อนนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับ วันนี้เราก็ได้พระเอกตัวนี้มานะครับผมอ่ะนะครับชุดเอ่อโปรไซแลนนะครับไซเลนนะครับไซเลนไม่ใช่ไซแลนนะครับผม ถือลูกล้อมานะครับ นะตัวนี้เราก็จะยกเลิกใช้กันฮะอันนี้ดูวงสปริงนะครับผมจะแนะนำนะฮะ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ก่อนนะ อุปกรณ์ที่เขาให้มานะ จะมีพวกนี้นะครับในกล่องนะครับผม นะฮะ นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะกันนะครับว่าวิธีการหาง่ายๆนะอันนี้ดูเป็นเป็นเป็นพื้นฐานแล้วกันนะครับผมดูเป็นพื้นฐานว่าบางคนท่านงงว่าตัวนี้มันใส่ยังไงนะครับผมนะฮะ ครับ เดี๋ยวนี้ผมประกอบเสร็จไปแล้วนะฮะประกอบเสร็จไปแล้ว อันไหนไม่ถูกก็ฝากดีเลยครับเพราะเป็นตัวเราทำมาสองตัวนะครับผม นี่ครับสำหรับล้อรางเลื่อนนะครับผม เห็นกันชนนะครับ กันชนตัวนี้ต้องมาอยู่ฝั่งนี้นะครับอันนี้ผมใส่ผิดนะครับ นะเดี๋ยวผมจะแก้นะเมื่อกี้เนี่ยฮะ ตัวนี้นะเวลาใส่ล้อใส่กันชนตัวนี้วิ่งมาทางนี้นะครับผม นะฮะสำหรับตัวนี้ นะเพจตัวนี้นะครับ เพจตัวนี้ นะฮะเพจตัวนี้นะ เพจตัวนี้เขาให้เจาะรูนะครับให้เจาะรูล็อกนะครับเป็นเพจและยึดกับผนังตัวนี้เป็นผนังอิฐมวลเบานะครับซึ่งไม่อยู่เดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคการยึดให้ตัวนี้นะสำหรับตัวเบรกนะครับผมตัวเบรกนะฮะดูนะครับตัวเบรกเบรกบนนะครับ ค่อยๆดูนะ จะอยู่ลักษณะนี้นะฮะ เพื่ออะไรฮะตัวนี้วิ่งเข้าไปมันก็จะจิ้มล็อกเลยนะครับ สำหรับท่านที่ติดตั้งใหม่นะถ้าผนังไม่ได้นะฮะผนังไม่ได้ฉากบิดอย่างเงี้ยล้อมันจะ ฝืดนะครับผมให้นะฮะให้หนุนขึ้นมาอย่างเงี้ยหนุนมาอย่างเงี้ยนะฮะ ครับหนุนมาอย่างเงี้ยตัวเบรกสุดท้ายก็ให้วัดก่อนก็ได้ครับเจาะนะฮะลักษณะการเจาะขึ้นมาตัวเบรกนะอันนี้ก็เจาะขึ้นมามันเป็นตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับผมนะฮะ นะครับ บานประตูเนี่ยมันก็จะมี อมของมันอยู่แล้วนะฮะ ก็จะอมของมันอยู่ประมาณนี้แหละนะครับประมาณเนี้ยพอผมเบรกตั้งเบรกเสร็จปั๊บนะ มันก็จะนี่พอดีเลยฮะ ฝั่งนี้ก็นี่หน่อยอันนี้ผมลองมาแต่งดูนะ ดูจะโอหรือเปล่าเดี๋ยวจะหาอย่างอื่นมาทดแทนเนาะจะมีแสงนิดๆนะแสงนิดๆนะครับ แสงนิด ด้านล่างนะครับด้านล่างเขาจะมีตัว เป็นอะไรอ่ะเป็นคล้ายๆเดือยรางครับซึ่งต้องเจาะรางประตูที่วางตัวล่างนะครับผม ที่วางตัวล่างเนี่ยแต่ผมใช้เป็นรางไฟนะครับ รางไฟแบบนี้นะครับ เพื่อยึดยึดเพื่อไม่ให้ประตูมันดันออกมาอย่างนี้นะ ประตูมันจะ ปัญหาที่นี่ แล้วก็เราจัดได้ที่เราก็ จะวางแบบนี้นะครับ วางรางหรือหาวัสดุอย่างอื่นมานะครับ เวลาเลื่อนมันก็จะล็อกมันก็จะไม่ดันนะฮะ มันก็จะแน่นนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูเทคนิคการหนีบน็อตนะครับหนีบหนีบน็อตตัวนี้แล้วกัน ว่าผนังเบาๆเนี่ย เราจะมีเทคนิคหนีบยังไงนะคือใช้สว่านนะครับสว่านเจาะซื้อเหล็กเกลียวตลอดนะครับหรือสตัดนะครับ มาผูกนะครับนะฮะ ใช้น็อตตัวเมียนะครับผม น็อตตัวเมียแหวนนะครับผมหนีบเลยนะครับผมลักษณะเหมือนถ้าประตูเนี่ยมันจะปิดเปิดตลอดมันจะไม่แข็งแรงครับผมใช้หลักการหนีบนะครับตัวนี้เป็นผนังเบานะครับซึ่งเจาะฟุกไม่อยู่นะฮะ ต้องใช้วิธีหนีบครับใช้เหล็กตัดมามาทำนะครับน็อตล็อกเลยนะครับเจาะใหม่นะครับไม่ต้องกลัวนะครับเพราะเราใช้งานนานๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บรายละเอียดอีกทีนะครับผมครับด้านในนะ ไปดูด้านใน ด้านในก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็ใช้ใช้ไม่ได้แล้วนะฮะตัวนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นกรหรือว่าซื้อกรมานะฮะ ซื้อบานพับมาไว้เกี่ยว นี้ก็จะยกเลิกไปนะครับสำหรับท่านที่จะ ดี ไอ วาย นะครับอันนี้ก็จะมีเวลาเราเปิดไฟแบบนี้นะ ห้องน้ำไป นะมันก็จะนะครับก็จะสบายนะครับไม่ต้องชนประตูนะครับผมนะฮะ ไปซื้อแล้วอย่าลืมรางเลื่อนตัวนี้นะครับเขาจะมีคู่ของเขานะครับเป็นรางเลื่อนอลูมิเนียมนะครับผมมันจะยาวประมาณสักสองเมตรได้นะครับผมมันจะยาวมาอย่างนี้เลยอยู่ที่เราจะตัดยังไงแค่นั้นเองนะครับผมเทคนิคนะฮะเทคนิคคือไม่ยังไม่ต้องตัดครับใส่ยาวๆไปก่อนนะครับค่อยๆวัดนะฮะ เดี๋ยวมาซูมดูนี่อีกทีนะครับเดี๋ยวท่านจะงงนะครับบางท่านเนี่ยขนาดผมยังงงนะครับติดตั้งอะไรมาเยอะแยะนะครับ สิ่งที่ไม่เคยทำก็มาดูดูกันไว้เป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับผมนะฮะ นี่คือเกลียวที่ล็อกไปนะฮะ เห็นนะฮะ นี่ครับ อย่าลืมไอ้น็อตตัวนี้นะครับผมเนี่ยเอาไว้ให้ service ได้นะครับผมไว้ไว้ปรับแต่งบานนะครับผมตัวเนี้ยเวลาปรับขึ้นปรับลงอย่าง พื้นมันต่ำนะ อย่างพื้นมันต่ำเงี้ย นะฮะเดี๋ยวเราก็จะมีการปรับน็อตขึ้นนะครับ ปรับง่ายนะครับ แต่อย่าปรับมากนะครับผมมันจะชนท้องรางนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะติดตั้งเองนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับผมสามารถทำได้เลยนะครับผมนะฮะ อันนี้มันจะฝืดหน่อยเดี๋ยวผมจะปรับขึ้นนะครับ ปรับขึ้นลอยอีกสักสองสามมิลก็ได้ครับเพราะผมมีน็อตสำหรับจัดขึ้นแล้วนะเนี่ย ขึ้นไปนะครับผมอย่าลืมนะครับ ตอนติดตั้งอย่าลืมใช้แผ่น อ่า พวกความหนาสักหนึ่งเซนติเมตรครับลองก่อนนะครับ ลองลองไปก่อนนะครับ ผมลองลองไปก่อนแล้วก็คือหมายความว่าประกอบอย่างเงี้ยเป็นชุดเลยทั้งบานเลย แล้วมาตั้งมาตั้งทาบนะครับทาบให้มันได้ฉากเนี้ย แล้วค่อย mark ยิงนะครับ ยิง แล้วค่อย mark ยิงพวกนี้นะครับ ผมนะฮะ นะฮะค่อยๆทำนะครับ ยิงทีละข้างนะครับ ยิงทีละข้างครับ ได้ตรงนี้ป๊อกยิงนู่นก่อนเลยนะ ยิงนู่นก่อนเลยนะครับ ก็หนุนหนุนหนุนตีนมันมานะครับหนุนหนุนตีนมาสักเซนนะฮะสักเซนให้มันลอยไว้มันจะพอดีทุกอย่างนะครับ น็อตตัวนี้ก็อย่าตึงมากครับ ให้มันเผื่อขึ้นเผื่อลงหน่อยนะครับ ผมนะฮะ นี่นะครับใช้ประแจประมาณเบอร์สิบสามนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบพระคุณที่ทุกท่านที่กรุณาติดตามรับชมนะครับผม